มื้อนี้มางานจับสลากงัวพี่น้อง เลือกตั้งเด้อเลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร กองทุนฟื้นฟู วันที่ 12 พฤศจิกา 2566อย่าลืมไปเลือกตั้งเด้อใบเลือกตั้งใบเลือกตั้ง เลือกตั้งผู้แทนเกษตรกร กองทุนฟื้นฟู อันทางอำเภอเด้ เขาไปตรวจอัน ทะเบียนเลือกตั้ง อยู่ตามหน่วยนั่นล่ะ ให้ประธานนำนี่พี่น้อง
ไม่อ่านมึงเอานี่กองโน้นโน้นเนี่ยเอานี่คิด
เพิ่นอันให้มาประชาสัมพันธ์อัน
ครับผม
ไปเลือกตั้งออกไปเลือกตั้ง เกษตรกร ตัวแทนเกษตรกรกองทุนฟื้นฟูบ้านเฮามีสมาชิกหลายบ่
นี่เฉพาะกลุ่มเฮานี่71คน
โอ้พี่น้องกลุ่มอัน
อ่านเลย
กลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าลาดเด้เนาะ นี่ สมาชิกกองทุนฟื้นฟูจักคนก็
71บางอัน
71คน มันบ่เห็นตัวหนังสือตัวน้อย อย่าลืมออกไปเลือกตั้งเด้อสมาชิกเด้อสมาชิกกองทุน
อ่านบ้านเฮาเท่าไหร่จะไปอ่านบ้านน่ะ
นี่ เพิ่นบ้านท่าลาดมีกองทุนมีเป็นสมาชิกกองทุนอยู่71คน อย่าลืมวันที่ 12 เริ่มตั้งแต่อัน2โมงเช้าถึง15นาฬิกามื้อนี้ก็ได้มาประชาสัมพันธ์เรื่องการเลือกตั้งแล้วก็สิทั้งกลุ่มเพิ่นอัน เพิ่นนี่มีงัวมาให้สมาชิกจับสลาก เอาไปเลี้ยง
ถามบางทีมันที่พา
นางสุดใจเขามาจับ บ่ล้มก็เงียงเอา ใส่วีซ่าเอาตัว เออ พี่น้องงัวมีตัวหนึ่งเพราะว่าเขาเจ้าเอามาส่งขึ้น
เอาขายที่สอง
มาแม่ว่าคมบ่
งานนั่ง
นั่งหยัง
นารินแจ้งภัย
เออ นารินแจ้งไพ่ จับลำดับซะก่อนเด้อบ่แม่นว่าจับเอาได้ตอนนี้ มาว่าคมบาดนี่ เอาลำดับมาให้ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งดู
เอาเปิด
แต่ที่เท่าใด
ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ว่าคมได้ที่หนึ่งพี่น้อง อ้อยเด้
ที่สอง
โอ้นารินนี่ได้ที่สอง
นารินสองบ่
สอง
สอง
สุดใจได้ที่สาม
ที่สาม
ใจสามอ้าวเริ่มต้น
อันนี้จบ
ไปออกไปพุ่นไปไป
ไปเพื่อก็มันสิเห็นสลากน้ำเพิ่นเพิ่นสิเอาจริงเด้อบาทนี่ เพิ่นสิเอาจริงเฮ็ดมีก็บ่มีเลยเนาะ ได้ก็บ่ได้เนาะ
ตัวเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ได้กับ บุญกระสุน
มันมีตัวเดียว
นี่พี่น้องทั้งกองทุนเพิ่นเอามาส่งขึ้นถึงกำหนดเนาะ ก็เลยหาผู้เอาไปเลี้ยงต่อพี่น้อง เพิ่นได้เพิ่นก็ แต่ว่าอย่าลืมพี่น้องวันที่ 12เด้อพี่น้องเด้อ ไปเลือกตั้งไปเลือกตั้ง อำเภอบางโคนเฮานี่ศูนย์เลือกตั้งเฮาอยู่ไส
ถามมึงดูนะ มึงดูนะเขาวางแนวเพิ่น
บ่ แต่ว่าเพิ่นว่าอยู่ทุกอำเภอเด้อยู่อำเภอทุกหน่วยเด้หน่วยเลือกตั้ง
อยู่เทศบาลมั้ง
บ่ ตามในใบว่าทุกอำเภอว่าซั่น
มันมีหน่วยเดียวได้จ่ายอยู่อำเภอ
เออหน่วยเดียวเหรออยู่อำเภอ
ว่าเขาสิอยู่หอประชุมบ่หรืออยู่
เออไปถามหารถเนาะ
ตำบลพระโคนจังซี่
บัดนี้เข้าไปเบิ่งสิทธิ์ไสบัด เบิ่งอำเภอพุ่นบ่
เออมันก็มีบอร์ดติดอยู่เด้อยู่
โอ้
ใต้อำเภอ
เบิ่งตามหน่วยเลือกตั้งพี่น้อง ต้องเป็นสมาชิกกองทุนหมู่อันกองทุนฟื้นฟูด้วยเนาะจังมีสิทธิ์เนาะ นี่พี่น้อง
เขาไปปั๊บเขาจะตรวจหมายเลข13หลักเนี่ยเขาจะหูเลย
โอ้ตรวจเบิ่งพี่น้อง
ของเขามันจะมีเลข13หลัก
เด้อพี่น้องเด้อสำหรับเกษตรกรนั่นสมาชิก กองทุนฟื้นฟูพี่น้อง ไป
จุนี่มันบอกว่าทุกอำเภอบอกมันไม่ได้บอกกันอำเภอบางคนที่ไหนบอก
มันบอกว่าทั่วประเทศนะทุกอำเภอมีหน่วยเลือกตั้งอยู่ตามอำเภอนั่นล่ะ
เฮ็ดว่ากระเทือนเนาะ
เพิ่นนั่นส่งมาจากส่วนกลางส่งมาให้มาให้ประชาสัมพันธ์ว่าซั่น
เอามาบาดนี่ไปได้ที่หนึ่งที่สอง
มาเด้อผู้ใดอันดับที่หนึ่งเข้ามาก่อนหมู่
อันดับหนึ่งนางอาคมวุฒิภา
อ้าว
อย่ามาเปิดเด้อ
มาลุ้นมังกรจบทำการบทก่อนจะพอเปิดเปิดพร้อมกัน กำไว้แน่นๆผู้ที่สองมา
นางนลินแจ้งภัย
นายนรินทร์แจ้งไพ่เพิ่นส่งอันตัวแทนมาพี่น้อง มาผู้ที่สามมานั่ง
นางสุดใจวุฒิภา
มา
ผู้ใดได้ที่มีคำว่าได้
รุ่นเมืองเจ้าของแง่มึงรู้บาทนี่
นี่เดี๋ยวเราเปิด
ควายแง่เบิ่งหาไปหามัน เป็นยังไงผู้ใดสิโชคดี มันไผโชคดี ฮะ
ได้ดอกได้
ยายดอก โอ้ย
ไว้ไหน
แม่นหยังเฮา บางเป่า
มันก็ได้ตัวเดียวตัวตัวเดียว
โอ้ มันมีตัวเดียวเนาะตัวหนาจังเอาเด้อบ่ต้องเสียใจ ขั้นตอน
เนาะกติกานี่มันเป็นกติกา
สากล
กติกาสากล
สากลผู้ใดได้ก็คือได้
70ตัวมันจะพลาดหนึ่งตัว
ได้ดอก
ใจดอกนายนรินทร์แจ้งไพ่
ต่อระเบียบมันพักละไป
นี่พี่น้องเพิ่นได้
เดี๋ยวจะถาม
ระเบียบเด้อบาดนี่อ่านให้พี่น้องเกษตรกรฟังแน่ว่าขอมันเป็นยังไงแน่เลี้ยงแล้วเลี้ยงแบบใดเลือกไปราขายโลกก็ได้บอกหรือจังได <laughs> ว่าให้มันชัดเจนออกมา
ไปตรวจสอบ เจ้ามีสิทธิ์เลี้ยงได้5 ปี
เออ
ต้องเอามาขึ้นตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือเอาตัวใดก็เอาขึ้นตัวหนึ่งแต่ให้เป็นเพศเมีย
เออ
ขึ้นตัวหนึ่งเป็นเพศเมีย
เลี้ยงภายใน5 ปี
5 ปี
ครับครับ
เอามาขึ้นตัวหนึ่งเป็นเพศเมีย
กรรมสิทธิ์ของเจ้า
บานนี้การล้มการตายของงัวเนี่ยจะต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ มันตายโดยวิธีไหน
มันเจ็บเป็นอยู่ดู
อันหนึ่งคันมันตกสั่งถือว่าเจ้าผิด
เจ้าพ่อเลี้ยงบ่ดี
เจ้าบ่ดูแลมัน
เออ
ถ้ามันตายโดยที่มันเป็นโรคตามภาษาที่มันโรคระบาดน่ะก็ถือว่าเขาก็ไปตรวจสอบก็จำได้ แต่งัวจะต้องอยู่เป็นประจำพวกเฮาเนี่ยต้องไปตรวจสอบนี่กรรมการไป
ต้องมีงัวอยู่คอกตลอด
กล้วยตลอด
ลักขายได้บ่ลักขายได้บ่
ตัวนี้แหละแต่ถ้าขายตัวนี้ไปซื้อตัวใหม่ที่สวยกว่านั้นตัวซื้อมาใหม่งามกว่านี้ก็เป็นงัวหลวงอยู่ดิ
มันเป็นของเฮา
งัวหลวงอยู่ไร
อ๋อ
สมมติว่ามันตัวน้อยสันสิขายดอกเสียเงินเติมไปซื้อมาใหม่ ตัวซื้อมาใหม่ก็เป็นงัวหลวงที่เก่า
ของหลวงคือเก่า
นอกจากสิขึ้นต้องเป็นเวทเมียเท่านั้น
เฮาคืนหลวงแล้วจะเป็นสิทธิ์ของเฮา
แต่มีปัญหาหยังก็จะโทร
จังปรึกษากรรมการเพิ่น
มื้อแรกได้จังสิมาเอา
เฮ็ดคอกไว้ละไป
เฮ็ดแล้ว
สวนหญ้าเฮามีแล้ว
บ่มีสวน
บ่ปลูกหญ้า
โอ้ถ้างัวเฮียงัวหายแบบอันนั้นตา
จะต้องมีการแจ้งความไปเป็นหลักฐานเฮียหายกันหมายถึงว่ามันจะต้องหายจากคอกหรือหายโดยการขโมยหรือหายจาก มันต้องมีที่มาที่ไปอยู่ดอก ขอให้มาแจ้งความเลยมาแจ้งพยาบาลเลยว่างัวหาย มาแจ้งกรรมการว่างัวหาย หายเขาจะได้
การเลี้ยงบ้านนี่บ่แม่นว่าเอาไปเลี้ยงว่า จองจำไว้แต่อยู่หันเด้
ลามหลักเดียวเบิดมือ หญ้าก็บ่ได้กิน กรรมการยึดคืนมาแม่นบ่อ๋อนี่พี่น้องเพิ่นว่า
ก
กรรมการว่าเลี้ยงดีบ่
ไปเที่ยวนี้ก็จ้อย
เออ
เอา
บ่มีหญ้าให้กินจักเที่ย
ไปเที่ยวหลังไก่จ้อยมันบ่เที่ยวนี้สิเตือนนี่เที่ยวหลังนี่สามารถมาตัวเดียวจ้อยนี่เที่ยวที่สามผมมาเตือนนี่
เอามาเลย
ผมเสียขึ้นมา
ยึดคืนมา ให้ฮู้ระเบียบนำกัน
มื้อแรกจังสิมาเอาเนาะ
มาเอา
มาเอาไว้ไว้เด้อครับประธานก็ขี้คร้านเลี้ยงอยู่เด้
เจ้าน่ะ
งัวที่เพิ่นจกสลาก มีงัวตัวเดียว ลูกสมาชิกเพิ่นเอามาคืนพี่น้องเอามาคืนก็ต้องหาผู้เลี้ยงต่อ เพราะว่าประธานเพิ่นก็บ่อยากเลี้ยงไว้เพิ่นก็ต้องหาลูกสมาชิกผู้ใดเป็นสมาชิกที่ยังบ่ได้นะหมู่ ก็อันมาจับก็มารับช่วงต่อไปพี่น้องผู้ใดยังบ่ได้ก็รอเขาเจ้าเอามาส่งคืน ก็มาจกสลากจับสลากไปเรื่อยๆกลุ่มรัฐวิสาหกิจชุมชนบ้านท่าลาดพี่น้อง